ลูกตาเพิ่นหลวงตาเพิ่นมาว่าหยัง เช็คดูก็ยังเพิ่นเสียหาย บ่หลวงตาเพิ่นเฮ็ดได้นี่เปิดเครื่องคือว่าเพิ่นหายกัน ว่าหลวงตาหลวงตา
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้โอกาสมาที่บ้าน ที่สุรินทร์ไปที่ปราสาทครับผม ที่วัดมีงาน ฉลองโบสถ์ใหม่ครับผม ไอ้หลง ไอ้ ตอนนี้ก็เตรียมงานกันอยู่ครับผม วันที่5 วัน 5 คืนครับผมมีงานที่วัด บ้านเกษตรถาวร มีมโหรสพ หลากหลายอย่างครับผม ตอนนี้ก็มีร้านค้าเข้ามา วางแผงขายของขายอะไรกันครับผม หลากหลายอย่างเตรียม เฮียกัดจัดงานกันใหญ่โตครับผมเตรียม ไฟแสงสี ฉลองโบสถ์ใหม่ครับผม ฝังลูกนิมิตเลยนะครับที่ หมู่บ้านเกษตรถาวร ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิงครับผม มีการละเล่นหลากหลาย
นะ น้องครับวันนี้ครับ
เดี๋ยววันงานจะคึกคืนวันนี้ครับผมวันนี้ก็แค่เตรียมงานกันครับผม
ครึ่งชั่วโมงอีกนะครับ ให้อีกครึ่งชั่วโมงทุกคนเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆครับผม แซ่บชัวร์กับครัวเฮียหนวดครับผมเหมือนเดิมครับ วันนี้กลับมาที่สุรินทร์ มา ที่วัดก็มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับผม ก็จังหวะมาที่บ้านพอดี มาสร้าง บ้านนกดาวให้น้องชายครับผม ก็เลย จังหวะตรงกันพอดีก็เลยมาเที่ยวครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม